ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมา หรือ ไร
บัตรในมือผมเนี่ยมีทั้งหมดห้าสิบใบตัวผมอยากเลือกนะแต่กรรมการคนอื่นเนี่ย ผมไม่รู้
ในการที่น้องๆทุกคนจะเป็นนักร้องหรือเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ น้องๆมีความฝันอย่างเดียวไม่พอนะครับจะต้องใช้จินตนาการด้วยจินตนาการเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิด น้องๆใช้จินตนาการในการประกอบในการร้องการแสดงของน้องๆเนี่ยก็จะทำให้การแสดงนั้นมีพลังและยิ่งถ้าจินตนาการของน้องๆมีพลังมากเท่าไหร่นะ ก็จะยิ่งทำให้ความฝันของน้องเนี่ยเป็นจริงได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น
I love you เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชม น่าอนุรักษ์เอาไว้
ขอพูดเรื่องหนึ่งได้ไหม
เอาเลย
แบงค์เป็นคนตัดผมสั้นดีกว่า พี่พูดตรงๆเลยนะ บุคลิกภาพการแต่งกายมันคือทุกอย่าง Academy Fantasia มันคือทุกอย่าง
จากในรูปเนี่ยนะเออดีกว่า
ในภาพนี้ แบงค์ เป็นคนตัดผมสั้นและดูดีมาก
ก็ให้ตัดผมใช่ไหม
ว่าให้ไปตัดผมเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่แบบ
ครับ
แบบในรูปที่เขาเห็นน่ะ
ครับ
แล้วอาจจะได้เข้ารอบจะทำปะ
โหทำทันทีเลยครับ
ผมก็ยังไม่เห็น ความ ความเปลี่ยนแปลงที่มันจะทำให้เราดูดูดีขึ้นน่าสนใจมากขึ้นเดี๋ยวทาทาจะเป็นคนประกาศกัน
So sick with wishing we were still here that I'm so sick for love song จากวันนี้ไม่ขออะไร แค่ขอได้รักเธอไปเท่านั้น
เจมส์ทำได้ดี เจมส์เอาคำพูดของครูกับพี่ทาทาไปฟัง แล้วก็ไปปรับ เด็กคนนี้มีความเป็น มีความเป็นที่อยากที่จะเข้ามาแต่ยังไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมาเป็นนักร้อง สมาธิของเจมส์ยังไม่ได้มีมากพอที่อยากจะมาลงเป็นนักล่าฝันอะ
ก่อนที่จะเดินทางไปถึงซีซั่นแปด เราก็อยากจะเห็นคนที่เข้ามาล่าฝันในซีซั่นแปดนี้ ให้มีศักยภาพมากขึ้น ครูอยากให้เต้น เต้นเลยค่ะ เต้นได้ไม่ได้ ขอความกล้าแสดงออกออกมาก่อน แล้วก็อยากจะเห็นความสดใสของเด็กซีซั่นแปดนี้ ความมีพลัง ความกระตือรือร้นที่อยากจะโชว์ เพราะว่าพวกเราพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณค่ะ
เห็นบอกว่าแรปได้นิดหน่อย
แรปนิดหน่อยเอาโยซับโยนิดหน่อยครับ ซึ่งจู goodbye มามามา and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม Don't matter how much it hurt มา take a trip กับพวกเรา This one is one your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวจะเคี่ยวต่อ whole world
แต่พี่ชอบพี่ชอบมากเวลาที่แบบ เพราะว่าพี่รู้สึกว่า groove อะ groove ดีเวลา คืออินอะเวลาอินก็อินดีดีเชียแบบ เวลามองกล้องมองกล้องแบบ attitude ดี
เคยเคยมา Audition แบบนี้ก็ตอน AF8 ครับ ปีที่ เจ็ด ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าระยะเวลาทำใจครับ เพราะว่าเรา hurt ปีที่ หก มาครับ เราก็เลยวางมือครับปีหนึ่งครับ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ พูดยังไม่คิดให้เธอไป
ปีที่ แปด นี้ก็รู้สึกว่าโอเคครับ รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากขึ้นกว่าแต่ก่อนครับ แล้วก็มีลุ้นมากกว่าครั้งที่แล้วมั้งก็ต้องก็ต้องคาดหวังที่จะได้เข้าไปแล้วครับ
เหมือนเกร็งๆ พี่ฟังแล้วพี่ไม่ relax พอมี beatbox แล้วก็แรปอะไรออกไป รู้สึกว่าเป็นตัวน้องมากขึ้น บนเวทีจริงๆเนี่ยเราจะไปแรปอยู่ตลอด
มันคงเป็นไปไม่ได้
มันไม่ได้
One night only, come on, big baby, come on. One night only, we only have till dawn.
แรงบันดาลใจของแคทนะคะก็คือเวลาแคทเวลาแคทดูดูในทีวีอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตแบบใหญ่ ๆ ของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแคทรู้สึกว่าโหเขาแบบแบบอยากเราอยากไปยืนที่จุดจุดๆนั้นบ้างคือไม่ได้หมายความว่าเทียบเท่าคือแบบว่าเราก็คือของเราเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้คือแบบเราก็อยากสู้ให้ถึงที่สุดเลย
ภาวะโลกละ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  love you ฝากเธอแก้ไขได้ไหมไม่ love me too
น้องแคทก็ยังเด็กมากนะครับ ด้วยความสดใสของน้องก็ก็เป็นอะไรที่น่ารักดี แล้วก็ความสามารถก็ดีแต่ว่าเวทีนี้เนี่ยเวลาที่เราไปเจออะไรที่เคี้ยวๆมากๆเนี่ยไม่รู้ว่าน้องจะรับโจทย์หรือว่ารับความกดดันเหล่านั้นไหวหรือเปล่า
I saw your back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed my stupid luck. I should have made you leave your key. If I had known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go.
ครั้งแรกที่มา Audition นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอน เอ เอฟ สี่ อะค่ะ เห็นครูปุ้มพูดว่าต้องใช้เพลงไทยเดิมอะค่ะ ถึงจะพัฒนา skill ในการร้องเพลงได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนนะคะเพราะครูปุ้ม ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ประมาณ หก ปีค่ะกะว่าอายุ สิบแปด จะมาสมัคร
น้ำกาลงสาย
ตอนนี้เป็นเรื่องของพลัง กำลังในการร้องมันไม่มันไม่คงที่อะค่ะ บางทีก็มีบางทีก็หาย ส่วนใหญ่จะหาย
สำหรับวันนี้คณะกรรมการทุกคน ลงมติแล้ว ว่าเรา
เราก็จะมีเพลงที่ให้น้องต้องเลือกที่จะมาร้องนะครับเราก็จะมีนักดนตรีที่จะเล่นเพลงที่จะให้น้องร้องให้กับคณะกรรมการฟัง
ชอบฟีโน